สบายดีพี่น้อง ว้าโทรไปรับข่าวดีมาบ่
อืม อ่ะ อันในยินพ่อยพ่อซีว่าอันลุงเอาสินี่ค่ะ
เอาสินมาแต่ไสน่ะ
ฮะ ลุงสิเอาซีนเพิ่นว่ากูก็เลยบ่แบ่งมา
เอา เอาสิน
ว่าสิแบ่งมาน้อยหนึ่ง
เอาสินอยู่ไส
ไอ้สิจักต่อ
เอาสินอยู่ไส
ที่ไหน
โอ้ยเพิ่นว่าลุงสิเอาซีนบ่แบ่งเมื่อกะยาซีนใครซีเอามาน้อยหนึ่งขอเอาขอแบ่งแล้ว
ที่มาจาก
สินอยู่ไสใครอีพ่อไปเอาอยู่ไส
ว่าอยากได้มาให้อันผู้ออกแต่คกใหม่แล้วคือสิพอได้กินตัวเองว่าแบ่งเมื่อเนาะตัวเองว่า
อืม
โอ้ยลุงสิเอาซีนอยู่ <laughs> ก็เลยยา
เอาที่ในใจ
ไปเอาอยู่ไส
จะก่อน
โอ้ว่าไปเลยไปเหี่ยงเนี่ย
ว่ายุบยุบยิบยิบโอ้ย
ปูแล้วนะปูแล้วนะถอนแล้วนะ
สิ้นชั้นมันเขาเจ้าขา
อืม
ไว้สีขาแล้วแบ่งไว้ให้ทุกเพิ่นแน่แล้วเอามาตัดแล้วแล้ว
อืม
โอ้
ใส่ทงขักแน่แล้ว
อืมแล้วผัวเจ้าล่ะว่าซุมเฮาสิเอาซีน
เออ
สิไปเอาอยู่ไสบัดนี้
<laughs> จัก
โอ้ แม่นเลาร้อนล่ะบ่
ลูกว่าแบ่ง
ยืนจะแล้ว
แบ่งเมื่อผู้แน่วาสนาลูกเคยละว่า
ยืนห้องอยู่ว่า
อืม
ยืน
สิ้น
อืม
นึงแล้วว่าพี่
ชั้นเฮา
อืม
แม่ก็แบ่งคนครึ่งเราจงไว้แน่จัก
เนาะ
ครึ่งหนึง
อืมของขาเนาะเขาเจ้าก็ให้สั่นแหล้วเนาะ
ห้องนั้นไม่น้ำตะเกียงไว้ห้องนี่นะ
อืม
แม่นร้อนแล้วบ่ผัวเจ้าน่ะจังเว้ายุบๆ
ตะเกียงไว้ก่อนนะ
จ้ะ
ยิบๆไปแหละ ไผบ่สิไปเอาซีนในไส ไผสิฆ่างัวใส่จั่งสิไปเอาซีน
ถอนตะปูแล้วก่อนเลยนะ
เต้นก็กินน่ะโซ่อันข้าวซอยแล้วน่ะน้อยนึง
นอนเหยียบมา
อืมชื่อเบิ่นลงไปช่วยเวียกเมื่อคืนนี่นะ
อืม
อืม
ไว้ที่วัดว่า
ยังนอนฮักก็ขึ้นมาวังหนึ่ง
เขายังนอนเขาเมื่อยบ่อยากมาก็บ่มามื้อนี้เขาเฮ็ดเวียกจักหน่อยเขาก็ลงไปบ้านเขาอีก เขาเฮ็ดบุญอยู่บ้านเขาก็เดะ
มันหวานนะ
อืม
ไล่ขาพ่อมันแล้วมึงเอาสินสัน
<laughs>
สินสันคุ้ย
โอ้โห
คอยแบ่งแล้วเขาก็ตัดให้เอาก็ยาวเติบเนาะเขาก็มาตัด
เขาลงผูกไว้แหละเขาน่ะ
ฮะ
เขาลงผูก
ยัง
เขาลงแต่มื้อคืนนี้
เขาลงเมื่อคืนนี้
เขาลงไปช่วยเวียกห้องอันเขาลงไป
อ่า
พายสีเมื่อหาวน้ำขึ้นเรือนเขาก็เว้าอยู่ว่ามันสิมีบุญมีหมอลำเรื่องว่า โถ่เพิ่นได้ไปเอาของอยู่อันร้านนั้น
พญายังเอ้ยเมื่อเอาเด้อ
โอ้บ่ต้องมาเอาบ่ต้องมาเอา
เจ้าว่าลูกสิซื้อสิ
บ่บ่บ่ต้องมาเอา
ที่ไหน
ฮะ
บ่บ่ต้องเอามาดอกเดี๋ยว เอาไว้กินโลดเอาไว้กินโลด จั่งใดก็พากัน
บ่ได้มาเห็ดสู่กันกินหานะมันก็หลายเติบอยู่
เออฉันกล้วยเลย
ฉันคุยน้อย
บ่ต้องเอามาดอกเอาไว้กินโลด
บ่ บ่แม่นร้อนบ่จังหวะอันว่าลูกเช้าสิ <laughs> จักแหละ
ไอ้กุ้งไม่เอาเมื่อเลย มันยังยากลูกเสือถูกแล้วลอยลูกเสือกินเนี่ย
บ่ได้กุ้งงามพวกเมื่อเลยบ่
เออ
เอ้าเมื่อน่ะเพิ่นละลงโลดจอดโลดเลยแน่กุ้งมันเอามาแต่ไสตัวเองว่ะอันนั้นบ่าวแมวเพิ่นว่า
อืม อืม
<laughs> เอาเสี่ยวอ่ะนะ
ช่วยจักหน่อยสิลงเฮาก็เดะ
มันระหว่างวะ
บ่แหล้ว
บอกนะ
ลงไปเรือนซ้ายแดกนะ
ป้าไปฉันไม่ช่วย
อยู่เทิงเรือนพู้นเดะ
ลูกก็ที่จะใช้เรานะ
ฮะ
มาลูกก็ที่จะใช้
จักแล้วได้ยินเลย
ก็
ได้ยินไผเว้าบาดนี้
เราเมื่อนั้นก็มือวุ้นเราที่เด้อกูว่า
เออ
เรายังหาร้อยอยู่ว่ะหาร้อยพอกินว่ะ
เออว่าพื้นบุญพุ่น
เออ
ลูกผู้ลุงบอกให้เอาซี้นมื้อบุญลุงสิไปกิน
เออ
อ่า
มื้อบุญบ้าน
เอาหาร้อยมันพอกินได้
เฮ็ดข้าวปุ้นกินบ่ยายแปมื้อบุญบ้านเจ้าจักสิบโล
เฮ็ดก็เฮ็ด
เดี๋ยวน้องนะพะยาก็ไปกิน ตื่นแล้วอันพอตะ
บุญก็ได้อยู่บ้านใต้พี่
ตื่นแล้วพอตะฮิบนะพอตะฮิบบ่ลงเอาไปให้นะ
เอาที่ฉันว่าอย่าแล้วมึงลงว่าหน่อยมาเรื่องมันแล้วมันนี่วะ
อืม เขาบอกซุเพิ่นว่าอีกสี่มื้ออยากให้มันแล้ว ทั้งม้างอะนะลง อยากยุติมาก็จักหน่อยเขาก็ลงไปคั่วงัวอีกมื้อนี้มันเฮ็ดบ่เต็มมุกเต็มตอนนะ
เครื่องมือ
เฮ็ดพอดีกระเทิน
มือมันเต็มต่อเถื่อ มีตัวยายแปร ง่าย ต้นเพน
กูก็ว่าใช่ไหม เออตัวนี้
พวกงัวอยู่เฮือนพี่ชาย
มาพูดนี้
อืม
ว่า
เออ ใจก็ได้ไปคือกัน
อ่านะแม่เราโหตีหลายคันแตกแล้วมันยังใหม่ๆนะ เล็กหนักกูไม่เสีย
ไม่น่าไม่เล็กตีลงเลย
เฮาสิขึ้นแป้นกินอันนั้นแหละเฮา
เอาได้มันก็งัดกันเลย
สิขึ้นแป้นตำแจ่วกุ้งหั้นแหละกินแต่มื้อคืนนี่
มันจะเล่นงานอยู่ว่า
อีพ่อกินหน่อยหนึ่ง
แล้วจะเล่นงานจะแบบ
ยายแปเขามารับข่าวดีพี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันไปซื้อให้น้องอีซ้ำพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น ฝากเงินมาให้ว่าซื้อขนมให้น้องอีพี่น้อง ยังบ่ทันไปซื้อให้ซ้ำค่ายากเวียกน้องสีผ่านมาแล้วก็เลย แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยากเลยประดัน ต้มมาได้ก็แต่บ่คัก บ่เฒ่าเลยโอ้ยปานนั้น
กินต่อก่อน
ออกก่อนเนาะ
บอกแล้วครับให้พี่บอก
เอาดินออกก่อน
เออ แม่ไปเห็นเงินอยู่เนี่ย อยู่คนไหนไหนพูด
จะไปช่วยน้าเฮาก็เด้จั่งสิขึ้นปั้นกินข้าว
แล้วใช้ผู้อันนั้น ตื่นแล้วคือยัง
ตื่นแล้วกินมาม่าไปละยกหนึ่ง กินตั้งแต่เดึกๆพู้น
ร้อยละ
ไอ้เขียมเฮ้ย ลูกชายเจ้าเฮ้ยสิไปกินเอาลูกมาต้มมาม่ากินตั้งแต่เดึกๆพู้น
เด้สีจ้ะ อย่างมันเปิดออกมา
ไหน
มันมันเบรก มันดันใหม่
โอ้ยดันดีๆโอ้ดัน
มันทำมันขันที่เทิงสูงขันที่ ขันสูงเนี่ยมันที่ว่ามันเบรกดิ
ยามมันเด้ทาง
ยังเหลือจักคานก็ใจ กับตัวพุ่น ตัวพุ่นได้มัดเล็กแล้วแหละตัวหัวสุดพู้น
ทั่ว ใช่
มีแต่อันน่ะอย่างเดียวบัดนี้ มีแต่เทคานอย่างเดียวเทคานแล้วแล้วก็แปลงดินแล้วก็จบบริบูรณ์ คันมีเงินก็มีแต่สิสร้างอิฐมาก่อต่อพี่น้อง คันบ่มีเงินแล้วก็รอพู้นแหละมาแต่ไถฮั้วไถสวนปีหน้าปีใน จั่งว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
บันได
บัดเอาคานขึ้นเนาะ ดินนี่บ่พอเนาะยังได้ตักขึ้นมาใส่อยู่
โอ้ย
เพื่อสีอันนะอันนะ
มันเบิดอีเบิดแล้วก่อนนั่นน่ะ
เบิดอีกว่า
พูดเป็นรถพูดแล้ว
มันสิบ่ได้ซื้อมาเพิ่มเป็นรถผู้บ่ไผสิไปเอามาแต่ไสให้มันดินอยู่ไสสิมีบ่
ขุดมาใส่เอา
เขาเราบ่ได้ห่วงอยู่แล้วเรื่อง
ไปขุดอยู่ไสอยู่ห้วยว่าติ
ดินทรายผู้ใด มาใส่
ปาดโถเผื่อสิเต็มเนาะ บาดนี้รถจกดินก็จักอยู่ไสบ่มีฮอดรถจกรถเจ๊ก
มันมันยาวๆนี่แม่นี่
มันบ่ขึ้นนะตะเกียง บ่เป็นเงา
เลี้ยงอยู่น้ำมันน้ำพอดีเลี้ยงหน่อย
อืมนะ
เลี้ยงหน่อย หน่อยกันไปเลย
บ่เสาได้บ่ใส่ดินใส่หลายบาท
มันก็ตีเนี่ยบ่
ออกติบาท
ขุด
โอ้เว้ย
มันยาว
<laughs>
เอาเลย
ไม่ฮักโอ
เดี๋ยวให้ย่างเดี๋ยวก่อน
เราได้ไม่ดีได้
แผ่นยาว
ให้ย่างออกก่อน กดไฟย่างให้ออกมา
เรื่องไม่อ่อนไร
ชวนชวนออก ชวนขาลงหัว
แผ่นยาวก็ทำบ่เอาขี้ดินออกเบิดก่อน
นี่ขวดเอ็มร้อยตะเกียงแถวนี่นะ เพิ่งมาใส่แล้วตะเกียง เนี่ยไข่ อันนี้เขา
ผมเลย ผมทุกอย่างทั้งตัว ข้ามผมเปียกใส่เวท
อืม
อันนั้นเด้อซุย เฮ็ดให้เงินให้คำหน่อยเด้อคำคูณ
เรื่อง
ปัจจีเทพื้น เอาให้เงินใส่เด้อ <laughs> ซื้อให้มาแล้วผ่อนเงินลง
เป็นบ้าบ่มันจะมีผู้ว่าเผาเจ้า
<laughs>
เนาะ
มันเป็นแนว
นี่ผมว่าเผาอย่างนี้เดี๋ยวเขาเอาเนี่ยเขาก็รักเลย
โอ้ย
บ่อืม
บ่จังเทพื้น
มีเจ้ามีจอม
ไปเฮ็ดให้เงินให้คำมันก็มีเจ้ามีจอมเลยเนาะ
ว่าเนี่ยบอกว่า
อืม
โอ้ย
ห่วย บ้าหยังเขาเฮ็ดอยู่วัด
ไว้เฮ็ดให้ของเจ้าเด้อเออไว้เฮ็ดเรือนเจ้า
<laughs> เออ
ไว้เฮ็ดเรือนเจ้าญาติ
ถ้าบ่แล้วถ้าหาบขึ้นเอาไผสิไปเฮ็ดถมมันแม่น
เออมันบ่แม่นแนวไปพังใจกัน เจ้าหวยเจ้าหอมันก็มีเจ้ามีจอมบ่บ่เห็นซะบ่ เอาหม้องไหนมีให้เงินให้คำ
หลายเติบได้เฮ็ดอยู่วัดอันน้อยปัง
มันบ่ได้นะว่ามันชุดตะเกียงอ่ะ
อันนั้นก็ อันนั้นก็อยู่วัดเฮ้ยโอ้ย
เงี้ย เอามามันชุดดินนะ
เดี๋ยว
เอ้ยมันงานบ่ได้นะมันแตกข้านนะ
ให้เอามันชุดจะก่อน
เฮ้ยนี่นะมันออกแล้วนี่ งัดมันออก
ผู้ตัวหน้าคานตัวหน้าบ่ออกมันดันไว้อยู่
แต่ยังนี่มี ค่าดินมันก็แล้วแหล้ว
มันบ่ออกยังว่าเฮ็ดแล้วนะ
พี่แล้วแน่นี่พี่
มันค้ำตัวผู้
ส่วนมาให้ก่อนส่วนมาให้ก่อน ส่วนมาผมอยู่
นะลุยเจ้า พ่อใหญ่พายบ่พ่อใหญ่เมียปล่อยพ่อใหญ่เมียปล่อยอยู่
มันบ่ออกเบิดมันบ่ได้
สิปล่อยไปทางใดเนาะ
ตะปูแล้วมันตีตรงนึงมา
น้องเหยียบตะปูเด้อหม่ำเด้อ
อ้าวอย่าเลย ให้งัดออกนี่
เพลงมาแล้วพี่น้องสำนีเลยเด้
แค่
อ พอกันคลิปหน้าจ้า